สวัสดีชาวเพื่อนกีตาร์ทุกคนนะครับนักกีตาร์มือใหม่นะครับอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับว่า อยากจะ เล่นนะครับประมาณเนี้ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอาจจะเป็น fingerstyle เป็นเกาสายมีทำนองก็ได้นะฮะแล้วแต่จะเรียก เดี๋ยวเป็นเกาสายแบบให้มันมีมีทำนองที่มันโดดเด่นใส่ลูกโซโล่เข้าไปโซโล่ในคอร์ดผมจะมักจะเรียกใช้คำนี้ ถ้าอยากจะเล่นมาประมาณนี้จำเป็นจะต้องเรียนรู้ทฤษฎี เยอะไหม คือมือใหม่บางคนเขาจะ anti ทฤษฎี ถ้าบอกว่าโน้ตเอยสเกลเอยโหมดเอยโอ้โหไม่เอาแล้วมันปวดหัวผมเข้าใจครับว่ามันก็ปวดหัวจริงสำหรับคนที่ ไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะเล่นให้มันเจาะลึก อาจจะบอกว่าพี่ครับโจทย์ของผมเนี่ยต้องการที่จะตีคอร์ดร้องเพลงเต็มที่ก็เล่น fingerstyle นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ผมผมไม่อยากจะมา A B C D F G ผมไม่อยากที่จะต้องมา จะต้องมาไล่โน้ตอย่างเงี้ย ไม่ไม่ได้ขนาดนั้น ได้ฮะ ได้แต่คุณจะต้องรู้โจทย์รู้เป้าหมายของคุณรู้ในทางที่คุณจะไป คือ มันเข้าใจได้สองมุม คนที่เขาศึกษาทฤษฎีมันก็จะมีแนวทางที่เขาเลือกแล้วอย่างเช่นบางคนอาจจะต้องการที่จะไปเรียนต่อนะครับเข้ามหาลัยในตรงนี้มันก็จำเป็นที่ต้องเรียนไม่ใช่เรื่องแปลก บางคนอยากจะเป็น <coughs> นักดนตรีอาชีพอยากจะทำงานสายดนตรีโดยตรงเลยอยากจะมีผลงานเพลงออกอัลบั้มไปนู่นมีเพื่อนร่วมวงมีอะไร มันก็จะแชร์ข้อมูลกันง่าย นะครับ มันก็จะแชร์คือคำว่าโน้ตคำว่าสเกลมันก็เหมือนเป็นภาษา มันเหมือนเป็นภาษาสากลใช่ไหมฮะภาษาดนตรีอ่ะ เราใช้ C D F G A B C major scale <coughs> ฝรั่งอยู่อังกฤษเขาก็ใช้เหมือนเรานะฮะไม่มีเพี้ยนกัน นี่เป็นภาษาสากลดังนั้นถ้าเรารู้ จากภาษาสากลปุ๊บมันก็จะถ้าถ้าเรามีโอกาสนะ นะครับเราก็จะจะสื่อสารกันทั้งที่ไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติเราเป็นด้วยกันนี่แหละ นะครับหรือบางทีเราจะต้องแกะเพลงไปเล่นเนี่ยนะฮะก็มีแท็บมีอะไรมาให้หรือว่ามีโน้ตมาให้อย่างเงี้ย เราก็ต้องไม่ต้องเสียเวลาใช้หูฟังอย่างเดียว ถ้าหูบางทีอาจจะมา เปิดเสียงฟังแล้วมันมันใช่โน้ตนี้หรือเปล่าวะ ใช่โน้ตนี้เปล่าวะเนี่ยแต่พอมันมีความรู้เรื่องของทฤษฎีเข้าไปนะครับมีโน้ตมีแท็บมีอะไรเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโน้ตสากลนะครับหรือว่าจะเป็นโน้ตกีตาร์แท็บอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ เข้าใจได้ได้เร็วในระยะเวลาอันสั้นมากยิ่งขึ้น นะครับได้ได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองเวลาคุยกับเพื่อนในวงสมมุติว่าคุณจะ แชร์เพลงกันว่าท่อนนั้นท่อนนี้เป็นยังไงเนี่ยคุณก็แค่เอาโน้ตให้กันดูก็จบ ไม่ต้องมาเสียเวลาเล่นให้ดูเลยอย่างเงี้ย อาจจะเป็นประมาณนั้นนะครับนั่นก็คือสิ่งสิ่งที่เจาะลึกไปแต่ถ้าโจทย์คุณบอกว่าแหมพี่ครับผมผมไม่ได้ขนาดนั้น ผมแค่เล่นแค่ผ่อนคลายธรรมดาไม่ได้ต้องการที่จะไปขนาดนั้นนะครับแต่ผมก็ต้องการที่จะแบบอย่างเงี้ยบ้าง ประมาณเนี้ย พอดูแล้วมันเหมือนมันไม่น่าจะมีอะไรนะ มันมันน่าจะใช้ทฤษฎีตรงไหนล่ะใช่ครับส่วนตัวผมมองว่ามันมันก็ไม่ได้ว่ามีอะไรหรอก แล้ว ทฤษฎีก็จะได้ใช้ไม่เยอะแต่จะได้ใช้เยอะคือความชำนาญ นะครับความความชำนาญทักษะในการเล่นแล้วถ้าเกิดว่าคุณคุณคุณเล่นแบบคุณตั้งใจจะเอาไปแต่งทำนองเองเหมือนที่ผมทำเนี่ย ผมว่าเหนือกว่าทฤษฎีเลยเลยก็คือ ไอเดียจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยฮะมันมันเป็นอะไรที่จะต้องคิดเองแต่งเองสร้างเองแต่ทฤษฎีอะไรต่างๆก็สร้างมาให้แล้วเราแค่เรียนรู้และศึกษาแต่ถามว่าไม่ได้ใช้เลยหรือเปล่าไม่ถูกต้องครับใช้อยู่แต่มันใช้น้อยไม่ได้ใช้มากมายนักและมันก็จะมีวงจำกัดของมันที่ เรียกว่าเราเรียนรู้ได้เร็วได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันไม่กว้างอย่างผมเล่น C major อย่างเงี้ย ผมก็จะใช้ผมก็จะต้องรู้อยู่ดีนะฮะว่า C D F G A B มันอยู่ตรงไหนเนี่ยแต่ถ้าในเมื่อคุณไม่ต้องไปบอกไปสอนใครไม่ต้องไปแนะนำใครเนี่ยบางทีคุณก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมาท่องทฤษฎีนะครับ แต่ผมจะต้องเอาประสบการณ์ตรงนี้มาถ่ายทอดเป็นความรู้ให้กับเพื่อนมือใหม่เนี่ยผมก็เลยจะต้องมาอธิบายว่าอ๋อ C อยู่ตรงนี้ D อยู่ตรงนี้ E อยู่ตรงนี้ F อยู่ตรงนี้ G A B C D E F G ผมจะต้องไล่ได้อย่างเงี้ยแต่ถ้าเพื่อนๆจะแบบว่าแค่จำเฉพาะตัวเองไม่ต้องไปสื่อสารกับใครก็ไม่ต้องไปรู้ลึกอะไรมากมายและก็ที่สำคัญคือเวลาเล่น Fingerstyle Solo ในคอร์ดเนี่ย ถ้าจะเล่นแค่นี้จริงๆไม่ได้มาแบบ อะไรขนาดเนี้ยก็ไม่ต้องมาเล่นมันลึกอย่างเงี้ยเอาเป็นแค่ phrase ที่หนึ่ง สอง สาม สี่พอละ ก็แค่สมมติว่ายกตัวอย่างนะครับ C เราสามารถจะเล่นโน้ตตัวไหนได้บ้างกับเล่นโน้ตตัวไหนไม่ได้มันต้องแยกแยะให้ออกนะครับประสาทสัมผัสเราต้องแยกแยะให้ออกเวลาเราจับคอร์ด C เราก็ต้องรู้ใช่ไหมครับว่าโน้ตที่ห้ามเล่นก็คืออย่างเงี้ย เนี่ยสายหนึ่งไปที่สองนี่คือโน้ต F sharp นั่นคือ F sharp เล่นไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน C major scale แล้วก็โน้ตตัวนี้ โน้ต F sharp ในสายหก fret ที่สอง มันไม่ได้อยู่ใน C major scale ลองลองดีดเนี่ยไม่เชื่อผม เห็นไหมเป็นคอร์ดเน่าคอร์ดเละ ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นนะครับคุณก็แค่เล่นโน้ตที่คุณจับเท่านั้นเองสมมติว่า หนึ่งใช่ไหมก็จะอย่างเงี้ย E เล่นได้เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของ C E F G ถ้าเป็นสายสอง สายสองก็จะเป็น B สายเปิด C D B C D B C D B C D D C B ถ้าเป็นสายสามก็จะเป็น A เป็น G ที่เราสามารถเล่นได้นะ ตอนที่จับคอร์ดอยู่นะฮะเออในผมผมไม่ได้พูดถึงตรงนี้ถ้าตรงนี้มันจะบางทีการไล่สเกลในคอร์ดเนี่ยโน้ตมันจะข้ามมันอาจจะไม่ได้เรียงกันเหมือนกับไล่สเกลธรรมดาอันนี้มันจะไล่แบบ มันจะเรียงได้ C D E C D E F G A B C D E F G A B C ได้เพราะว่าเราไม่ต้องรับหน้าที่ในการจับคอร์ดแต่ตรงเนี้ยบางที C D E F G A B C D E F G C D E F G A B C D E F G เนี่ยมันก็จะมีมีมีความที่อาจจะยากขึ้น แต่แต่มันก็ไม่ได้ว่ายากต่างกันมันมันมันใช้คำว่าต่างกันดีกว่านะครับฟอร์มนิ้วในการวางเนี่ยคุณจะต้องไล่แบบนี้ แล้วในเมื่อคุณไล่คุณจะรู้นะครับว่าเวลาคุณเล่น C มาปุ๊บเนี่ย ถ้าคอร์ดต่อไปคุณอาจจะไป G เนี่ยคุณรู้ว่าคุณก็จะต้องเล่นโน้ตอะไรก็ได้ที่อยู่ใน C D E F G A B แต่ คุณก็จะต้องเลือกมาสมองไอเดียของคุณจะต้องคิดมาว่าผมชอบทำนองแบบนี้ว่ะ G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  อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมันก็ต้องมีทำนองมาก่อน นะครับแล้วก็มา แต่ทักษะมันก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ายิ่งทักษะคุณ มีความชำนาญขนาดไหนเนี่ย เวลาคุณคิดทำนองแบบสดๆเนี่ยคุณก็จะเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาว่า ต่อไปเป็นอะไรดีวะ ต่อไปจาก G จาก G ไป E minor จะเล่นอะไรดีวะเนี่ย มันก็จะลำบาก คือมันทำได้อยู่แล้วแต่มัน มันจะทำในรูปแบบของสดๆไม่ได้หรือว่า improvise ไม่ได้แต่มันจะต้องมีการมาอาจจะมีการมาเขียนโน้ตหรืออาจจะมีการมาซ้อมเตรียมตัวซะก่อนนิดนึงก่อนที่จะไปแสดงไปโชว์ออกไป อันนี้ก็คือกรณีของ รู้อยู่นะครับว่าจะต้องเล่นแบบไหนแต่ความชำนาญยังไม่พอแต่ถ้าความชำนาญมันพอแล้วดันมารู้ว่าโอเคตรงนี้เล่นได้เล่นไม่ได้อย่างเงี้ยคุณก็จะเล่นสดๆไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเอาผมเอาเป็นทางคอร์ด C G E minor A minor นะฮะแต่ผมจะเล่นสดๆโดยที่อาจจะเล่นประมาณ สามรูปแบบที่ เมโลดี้ทำนองไม่เหมือนกันอ่ะเอาเป็นท่อนแรก อันนี้คือคือทำนองแรก อันนี้สดๆเลยนะคิดสดๆเลยทำนองที่สอง เห็นไหม ผมจะเล่นสายล่างแล้วผมจะใส่เทคนิคเยอะขึ้นจะมีการสไลด์สายลูดสายนะครับอ่ะ ทำนองที่สาม เห็นไหม ก็จะมีความแตกต่างกันเลย นั่นก็เพราะว่า ไอเดียมันกลั่นกรองมาแล้วโน้ตทำนองมันมีอยู่ในหัวแล้วแล้วก็คิดก็เล่นออกไปโดยอาศัยความช่ำชองหรือว่าทักษะการฝึกฝนหรือว่าช่วงระยะเวลาที่เราเล่นเราฝึกมามันยาวนาน นะทุกคนดังนั้นครับมาถึงตรงนี้เนี่ย ผมก็บอกได้เลยใช่ไหมฮะว่าถ้าคุณจะเล่นแค่นี้จริงๆเนี่ยคุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปเจาะลึกเรื่องของทฤษฎีอะไรให้มันมากมายนักแล้วโจทย์ของคุณคุณไม่อยากจะมานั่งอธิบายเหมือนผมทำอยู่คุณก็จะเล่นของคุณโชว์ไปไม่ต้องสนใจนะครับว่าใครจะมาถามว่าเล่นยังไงพี่สอนหน่อยไม่ได้สนใจตรงนั้นคุณก็เรียนรู้แค่นะครับ ความทักษะ ให้มันให้มันเป๊ะๆแล้วก็ โน้ตตัวไหนเล่นได้คำว่าเล่นได้หมายความว่ามันก็คือโน้ตในสเกลนั้นๆแหละ โน้ตตัวไหนเล่นไม่ได้คือโน้ตนอกสเกลซึ่งแม้จะมีข้อแม้อยู่ว่าบางทีอาจจะเล่นได้อยู่แต่ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังซึ่งผมจะไม่ได้กล่าวถึงในในคลิปนี้นะฮะทุกคนอ่ะนะครับนี่คือเรื่องของทฤษฎีสำหรับนักกีตาร์มือใหม่ชั่งใจดูครับว่าคุณจะก้าวล้ำก้าวลึกลงไปในทฤษฎีเนี่ย มากน้อยเพียงใดนะครับ ผมย้ำนะว่ารู้ทฤษฎีไม่ต้องรู้มากเนี่ยก็สามารถเล่นได้อยู่ แต่ถ้ารู้มากก็อาจจะเปิดโอกาสที่ดีที่มากที่กว้างขึ้นในการที่จะเล่นมากไป สิ่งที่คุณจะเลือกอยู่ที่ใจคุณแล้วครับ